ธิดาพาเพลินสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินแกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวจ้า การปรุงก็บ่ได้ปรุงยากดอกพี่น้อง อันนี้ดาก็จะปรุงก่อนแล้วเด้อจ้า แล้วก็เพิ่งมาใส่ปลาร้าจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า ดาชอบปลาร้าแฮงจ้า ก็เลยใส่หลายจักหน่อยเพื่อความนัว ความหอม ความกลมกล่อมจ้าพี่น้อง หลังจากใส่ปลาร้าแล้วก็คนๆๆ จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง นี่นางเอกเฮามาแล้ว ผักชีลาวจ้า แล้วก็บักเขือเปราะ บักเขือเปราะดาใส่ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเด้อจ้า โอ๊ย บ่แม่นตั๊วล่ะ <laughs> ตั้งแต่ก่อนถ่ายคลิป เพราะว่าอยากให้คลิปมันสั้นลง บ่อยากให้คลิปมันยาว ก็เลยใส่บักเขือเปราะปรุงรสบางส่วนเข้าไปก่อนแล้วจ้า พู้นล่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ใส่ผักชีลาว หอมหอมพี่น้อง ขณะที่ดากำลังคนอยู่ตอนนี้ หอมคลุ้งบ้านเลยพี่น้อง ทั้งหอมกลิ่นเครื่องเทศ ทั้งหอมกลิ่นปลาร้า ทั้งหอมกลิ่นผักชีลาว โอ้ย หิวข้าวพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อ ช่วงนี้กะสิลงคลิปแหน่ ห่างๆ จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดติดตามเฟซบุ๊กโปรไฟล์แม่ดา ธิดามุงคุณโคตรเด้อจ้า เป็นภาษาอังกฤษ ก็จะรู้ว่าตอนนี้ดายากอีหยังแน่เนาะจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ